โอเค เดี๋ยววันนี้จะเป็นรีวิวนะคะ แบบมินิรีวิวนะ เพราะว่ามาร้านอีเลนพอดีเลยนะคะ ก็จะทำรีวิวของพวกนี้ให้ดูนะ เห็นไหมชาแนลน่ารักมากเลยนะคะ แต่ถ้ามีอะไรก็ถามอีเลนได้เลยนะคะ รีวิวกันใบนี้นะคะ Celine อะไรนี่ small canvas vertical นะคะ มีเป็นสายข้างในด้วย เดี๋ยวถือให้ดูนะ น่ารักมากเลยนะคะ ข้างหลังเป็นโล่งๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวถือให้ดู เห็นไหม ให้น่ารักดีนะ หรือว่าจะถือแบบลงไปเลยก็ถ้าจะน่ารักดีนะคะ อย่างนี้นะ อย่างนี้ น่ารักมากเลยนะคะ มาดูใบนี้กัน ใบนี้เรียกว่า Lvpetitemallesouple with monogram canvas เป็นแบบคล้ายๆ trunk แบบ soft ๆนะคะ เป็น limited นะ ไม่ค่อยได้เห็นนะใบนี้นะคะ เขาเป็นขนาดนี้นะ เราก็มากับสายแบบนี้ เอ๊ะ I don't think they don't they come with the black color, yeah, this strap, yeah. Oh, and the gold chain อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ราคาต้องถามร้านอีเลนเองนะคะ ข้างในก็จะเป็นโล่งๆเลยนะ แล้วก็มีซิปข้างหลังอย่างนี้นะคะ ถือให้ดู นี่ก็จะเป็นขนาดนี้นะคะ ไฟร้านเขาจะเหลืองๆนิดนึงส่องหน้านิดนึงนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็สายเอาออกได้นะ ถ้าเกิดอยากจะถือแบบเป็นเฉพาะสายทองอย่างนี้เลยก็โอเคนะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ เป็นอีกใบหนึ่งนะที่แบบรู้สึกว่าเป็น limited นะหายากนะคะ ถ้าสนใจลองถามดูนะคะ สีขาวนะคะ อันนี้ไม่เคยเห็นนะ 2020 collection นะคะ ขาวสวยมากนะคะ เป็น caviar leather นะคะ คิดว่านะหรือมาเป็น calf นะ ขาวสวย นะคะ ข้างในก็อู้ข้างในเป็นสีชมพู น่ารักมากนะคะ มีหนึ่งซิปข้างหลังแบบนี้นะคะ ไม่เคยเห็นนะใบนี้นะคะ คงเป็นหนึ่งในพวกแบบ limited นะคะ แล้วก็สายปรับได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวถือให้ดู น่ารักนะ ไซส์กำลังน่ารักเลย แล้วก็แบบนี้นะคะ น่ารักดีนะคะ สีขาว แต่ว่าสีขาวคงต้องระวังนิดนึงนะ ยิ่งเฉพาะแบบเป็นยีนสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าชอบสีขาวนะใส่สวยๆ ใส่เสื้อสีแบบหวานๆนะ น่าจะสวยดีนะคะ โอเค ภูมิใจนำเสนอมากใบนี้น่ารักมากนะคะ คือส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ชอบสีแดงไม่งั้นจะซื้อแล้วนะคะ ใบนี้นะคะ backpack ของ Chanel น่ารักมากนะคะ ถ้าชอบสีแดงนะ น่าซื้อมาก อันนี้เขาเห็นไหมมันเป็นแบบล็อกนะข้างในไม่สามารถดึงสายได้เขาก็จะเป็นเก๋ๆแบบนี้ถือลงไปเลยได้นะคะ แล้วข้างหลังเห็นไหมสายเขาน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็มีตัว CC ข้างหลังแบบนี้ด้วยน่ารักมากนะคะ ต้องถามราคาอีเลนเองนะ ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวดูข้างในให้ดูนะคะ โอเค เปิดออกมานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็น backpack ที่น่ารักมาก ข้างหลังเขาเป็นแบบหนึ่ง flap pocket แบบนี้นะคะ แล้วก็โล่งๆเลย มีตัวนี้ด้วย มีตัว hook แบบนี้ น่ารักมากนะคะ แล้วก็รูดเข้าไปแบบนี้ เป็นแบบ draw string นะ เดี๋ยวจะสะพายให้ดู เคยสะพายแล้วนะในงานอีเวนต์ของร้านเขาแบบ น่ารักสุดๆ ให้ดูไซส์น่ารักมากนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมาก ถ้าไม่ใช่ว่าเป็นสีแดงเนี่ยซื้อละนะ เห็นไหมถือลงไปก็น่ารักนะคะ ใส่อย่างนี้เขาก็ใส่ได้นะ เป็นกระเป๋าเก๋ๆนะคะ แล้วก็ สะพายข้างหลังแบบนี้ เห็นไหม โอ้ น่ารักมาก ไซส์นี้นะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมาก Chanel backpack ใบนี้ ถ้าไม่ใช่สีแดงจะซื้อแล้ว <laughs> เนื่องจากว่าเป็นสีแดง นะคะ โอเค หรือว่าจะสะพายแบบ ข้างเดียวก็น่ารักดีแบบนี้นะคะนี่ใช่ไหมน่ารักมากนะคะ ใบนี้ของ Chanel ก็น่ารักนะ คือน่าจะเหมาะแก่การนำไปใช้มากเลยนะคะ ให้ดูนะ เขามีหลาย pocket ข้างในนะ เมื่อกี้ดู แล้วก็สายเขาก็จะเป็นสายทอง แล้วก็มีส่วน flap แบบหนังข้างบนนะคะ อันนี้มันเป็นราคาตรงนี้เนาะ เปิดออกมานะคะ เห็นไหม เขามีหลายช่องเลยนะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบหลายๆช่องนะคะ มี3ช่อง แล้วก็ช่องกลางก็เป็นซิปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็สามารถมีซิปอีกอันหนึ่งได้นะคะ คือ เอาจริง แต่ระหว่างอันเนี้ยไม่ได้นะ มันได้1 2 3ช่องนะคะ แล้วก็ มี ทุกอย่างข้างในเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวถือให้ดูเป็นอีกใบหนึ่งที่ น่าจะเป็นกระเป๋าที่น่าใช้เลยทีเดียวนะคะ ถ้าถือนะ ก็จะเป็น ถ้ายาวๆไปจะเป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ ถ้าถืออย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นสองอันเนาะ แล้วก็ สามารถถือ cross body ได้นะ ก็เป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ คิดว่าถ้าพูดถึงการนำไปใช้เนี่ย น่าใช้มากนะสำหรับใบนี้นะคะ คือไม่ใช่แบบคลาสสิกแต่ว่าน่าใช้นะ โอเค อันนี้เป็น Fendi นะคะ หนังรุ่นใหม่นะ Montresor Black Leather นะคะ Micro Bag Calf Skin Leather Gold Hardware นะ เป็นแบบ smooth นะคะ แต่ smooth แบบไม่ได้ดูจาก scratch ง่ายเลยนะ น่ารักมากเลย เขามีdetail ของเฟนดง Fendi นะคะ อย่างนี้นะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วตรงเนี้ย detail เขาน่ารักมาก แล้วก็สายนี้เอาออกได้ด้วยนะคะ อย่างที่เห็นนะเขาเอาออกได้นะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวถือให้ดูนะคะ เป็น สายยาวเนี่ยออกไม่ได้นะคะ เท่าที่เห็นนะ แต่ว่าสายอีกอันหนึ่งเนี่ยเอาออกได้นะคะ เดี๋ยวให้ถือให้ดู มาถือให้ดู เป็น crossbody เก๋ๆน่ารักมากเลยนะ พูดจริง น่ารักนะคะ น่ารักมากเลยเห็นไหม ไม่เคยเห็นแต่ว่าเอ้ยน่ารักดีนะคะ คือถ้าเราจะเอาสายใหญ่ออกไปเลยก็ได้นะคะ ก็จะกลายเป็นเหมือนกับไม่มีสายใหญ่ข้างบนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะ คิดว่าน่าจะเอาหลบเข้าไปข้างในได้นะสำหรับสายเล็กกับสายยาวนะคะ แล้วอันนี้ก็คืออย่างนี้ จะถือลงไปเก๋ๆเลยก็น่ารักนะดูสิน่ารักมากเลย นะคะน่ารักมากเลยนะ โอ้เป็นอีกใบหนึ่งที่น่ารักมาก ข้างในอยากให้ดู ข้างในเป็นโล่งๆเลยแบบนี้นะคะ อ๋อเป็นอีกใบที่น่ารักมากเลยนะคะ จาก Fendi นะคะ เห็นไหมเขามีตัว F น่ารักมากนะคะ อันนี้คือที่เขามี display ตอนนี้นะเขามีเยอะมากเลยนะคะร้านนี้ อย่างที่บอกนะไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ จากอีเลนนะ แต่ว่าปกติก็คือเอาของมาปล่อยที่นี่นะคะ แล้วก็ เขาโอเคเลยนะคะ แล้วก็ได้ของหลายๆชิ้นจากร้านอีเลนด้วยนะ เห็นไหมถ้าใครสนใจพวก ของ Hermès เล็กๆน้อยๆนะเขาก็มีขายนะคะ พวกสร้อยพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ รองเท้าก็มีนะ เห็นไหม พวก ready to wear อะไรก็มีนะคะ ลองถามดูได้นะคะ แล้วก็มีหลายแบรนด์นี่คือแค่ฝั่งหนึ่งอะนะ เดี๋ยวพาดูอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมฝั่งนี้โอเค วันนี้มีน้องลีโอมาด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหมเขาก็มีของแบบน่ารักมากเลย แล้วก็ร้านเขาก็จัดได้น่ารักมากนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นแบบพวก เขาเรียกอะไรนะ sunglasses นะคะ เข็มกงเข็มขัดนะคะเขามีหลายอย่างนะเนี่ย Gucci belt อะไรเงี้ยนะ ลองถามเขาดูได้นะคะเขามีแบบ Chanel Jumbo ด้วยนะอุ้ยเห็นไหมเขามีอีกเยอะนะ ถ้าสนใจนะคะ ลองถามดูนะคะ ร้านอีเลนนะคะ
Oh, okay. That's good.
Small.